สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ เสาร์อาทิตย์นี้อาหยุดเนาะ ก็ให้ทุกคนดูบรรยากาศนอกบ้านไปแล้วเมื่อสักครู่ก็คือครึ้มนะคะ แล้วก็เย็นค่ะ น่าจะอยู่ราวๆประมาณ สี่ห้า องศา สี่หรือห้าองศาประมาณนี้ค่ะ วันนี้ก็ผู้ไอกับพี่ขุนก็ตื่นแต่เช้านะคะ พากันทำความสะอาดบ้านแล้วก็ดูดดูดฝุ่นนะคะ แต่ยังไม่ได้ถูบ้านนะคะ ตอนนี้นะคะพี่ขุนออกไปฝึกชี่กงนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์แต่นางบอกว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์เนี่ยอาจจะต้องไปหาคุณปู่คุณย่าก็คือคุณพ่อคุณแม่ของพี่ขุนนั่นแหละค่ะ เราก็เลยบอกโอเคงั้นพี่ขุนออกไปฝึกชี่กงกับเพื่อนข้างนอกวันนี้นะคะ วันเสาร์ก็ไอก็อยู่ที่บ้านค่ะทุกคน เดินเข้ามาในครัวนะคะ ตอนนี้ไอก็เดินถอยหลังนะคะ เดินถอยหลัง คือวันนี้ไอจะพาทุกคนมารื้อค้นตู้ค่ะว่าตู้ที่อยู่ในในห้องครัวของเราอ่ะมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปค้นตู้เนาะอยากจะบอกทุกคนว่าครัวเนี่ยนะคะ ตั้งแต่เราย้ายเข้ามาเก้าปีจะสิบปีแล้วเนี่ยเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นระบบของครัวเนี่ยจะเป็นระบบเก่าก็คือในลิ้นชักเนี่ยนะคะ มันจะยังไม่ไม่มีระบบของการจัดเก็บที่ดีนักนะคะ มันก็จะมีแค่ลิ้นชักเนาะซึ่งลิ้นชักต่างๆพวกนี้ไอจะไม่เปิดนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะรกนะคะแต่ว่าอยากจะบอกว่าอย่างใต้ซิงค์ตัวนี้มันก็จะเป็นขยะนะคะ ซึ่งถ้าเป็นครัวระบบใหม่เนี่ยเขาจะทำระบบที่แบบดึงแล้วก็เลื่อนออกมานะคะ แต่ตัวนี้ก็คือเป็นประตูเปิดปกตินะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเตาอบของเรานะคะ แล้วก็เตาหุงต้มใช้ระบบไฟฟ้านะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นช่องที่ใหญ่นะคะ ก็คือเราจะเก็บพวกหม้อไหกระมังกระทงกระทะอะไรต่างๆ ชามนะคะ ก็จะอยู่ในนี้นะคะ ซึ่งเอ่อไอก็ไม่ได้จัดระเบียบสังคมที่เราจะมาเปิดที่ตู้นี้นะคะ
ทีนี้ดีนะ
ส่วนตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเอ่อระบบตัวดูดนะคะ ซึ่งมันจะมีกล่องอยู่ในนี้นะคะตัวดูดควันนะคะ ดูดส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่องนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงของไทยทั้งหมดเลยนะคะ มีน้ำปรุงน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือเป็นของที่เราใช้อยู่นะคะ แต่ของที่ยังไม่เปิดไอก็จะมีอีกตู้หนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ต่างๆนานานะคะพริกทงพริกทอดอะไร อันนี้ไม่ได้จัดเรียงตามอะไรเลยนะคะ ใส่เข้าไปตามที่ใส่ได้ของพี่ขุนค่ะ แล้วก็มีของไอนิดหน่อยนะคะ ก็จะมีกาแฟกาแฟมีชานะคะ แล้วอ๋อจริงๆช่องมันก็จะลึกและกว้างมากนะคะทุกคน มีเครื่องปิ้งขนมปังนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นพวกขวดโหลต่างๆที่เราล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีตัว ตัวหนีบปากถุงนะคะทุกคน แล้วในนี้ก็จะมีชามมีถ้วยจานที่เป็นใบใหญ่ๆนะคะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วข้างบนนู้น <laughs> ก็จะเป็นโถเป็นชามนะคะ ของพวกนี้ก็คือจะทิ้งไม่ได้นะคะ เอาไปบริจาคก็ไม่ได้ เพราะเป็นของที่เราได้รับเป็นของขวัญมานะคะ ไอ้ขวดตัวนี้ก็อย่าไปดูนะคะ ของพี่ขุนเขาก็จะเป็นกล่องเป็นกล่องโดยส่วนใหญ่แล้วก็ก็คือใช้ร่วมกัน
ตู้นี้ก็จะ
แต่ว่าด้านบนสุดเนี่ยจะเป็นของพี่ขุนนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีกล่องในการเก็บพวกอาหารข้าวสารอาหารแห้งของเขาอะนะคะ อย่างตัวนี้ทุกคนก็จะเห็นเมล็ดเมล็ดทานตะวันใช่ไหมคะ อันนี้งานะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นส่วนของข้าวนะคะ ข้าวสาลีชนิดหนึ่งนะคะ ที่เป็นบดหยาบ ตัวนี้ก็เป็นข้าวที่บดหยาบ แต่ก็คือชื่อของข้าวเป็นชื่ออะไรไอไม่รู้นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรนะอืมข้าวโพดนะคะบดนะคะ เป็นเป็นข้าวโพดที่บดหยาบนะคะ ตัวนี้ก็เป็นมุสลีค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นข้าวโอ๊ตนะคะ ยังไม่ได้มาเติม เราเพิ่งไปจ่ายตลาดมาเมื่อหลายวันก่อนนะยังไม่ได้เอามาเติมนะคะ นี่ก็จะเป็นเมล็ดต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดทานตะวันนะคะ ที่ยังไม่ได้แกะ ตัวนี้เป็นเอ่อเมล็ดถั่วเหลืองค่ะ ถั่วเหลืองที่ไอจะเอาไว้ทำน้ำเต้าหู้นะคะ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นเอ่อเอ่อวัตถุดิบในการเบคขนมของไอนะคะ ก็เนี่ยค่ะน้ำตาลวานิลา เป็นผงฟูอะไรต่างๆ ตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่นวานิลานะคะ มีน้ำตาลที่เป็นไอซ์น้ำตาลไอซิ่งอะไรต่างๆ ข้างล่างชั้นนี้ก็จะเป็นพวกเกลือนะคะ น้ำชงน้ำเชื่อมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไบคาร์บอเนตนะคะ น้ำตรงน้ำตาล ก็เนี่ยค่ะจะเป็นสัพเพเหระค่ะทุกคน <laughs> ใครมาบ้านเราถ้าจะหาของก็คงหาไม่เจอ เพราะว่าเราสองคนไม่ค่อยจะ organize เท่าไหร่นะคะ เราจะมีตู้เก็บของนะคะ ที่อยู่ข้างบนตู้เย็นนะคะ ทั้งหมดตู้แรกตัวนี้นะคะ จะเป็นตู้เย็นนะคะ ส่วนตู้ต่อไปตัวนั้นจะเป็นตู้แช่แข็ง ซึ่งตู้เย็นกับตู้แช่แข็งเนี่ยเราจะไม่เปิดนะคะ เพราะรกมาก แต่เราจะเปิดดูตู้ของแห้ง เดี๋ยวเรามาดูตู้แรกนะอุ๊ยตู้แรกก็คือตู้นี้ ตาตาตู้นี้จะเป็นการเก็บของแห้ง อาหารแห้ง ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นอาหารของพี่ขุนนะคะ แต่ก็จะมีของไอ้ปะปนอยู่บ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นคุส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  คุสคุสนะคะ นี่ก็จะเป็นข้าวชนิดนึงนะคะ แล้วก็มีพวกเอ่อเมล็ดข้าวโพดนะคะ อยู่ในกระป๋องนะคะ มีเอ่อตัวนี้คือมะเขือเทศบดนะคะ มะเขือเทศบดซึ่งก็จะมีหลายมากหลายกล่องสามกล่องนะ ตัวนี้เป็นปลากระป๋อง ตัวนี้เป็นอ่าทูน่านะคะ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นอ่าตัวนี้จะเป็นข้าวโอ๊ตค่ะ ข้าวโอ๊ตที่เราเอาไว้เอาเอาไว้ต้มนะคะนะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศบดอีกเช่นกันเห็นไหมคะพี่ขุนเขาจะมีตุนของเขาเยอะมาก ตัวนี้ก็จะเป็น kikärtor kikärtor เอ๊ะตัวนี้มันเป็นถั่วแมคคาเดเมียหรือเปล่า ไอไม่แน่ใจนะคะว่าเขาเรียกถั่วแมคคาเดเมียหรือถั่วอะไรนะคะ
ถั่วตัวนี้นะคะ ภาษาอังกฤษคือ chickpea ค่ะ แต่ภาษาไทยนี่ไม่แน่ใจนะคะ
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นถั่วที่ภาษาสวีดิชเขาเรียก kidnebönor นะคะ ถั่วที่เขาเป็นรูปไตอะค่ะทุกคนเขาเรียกถั่วอะไรอะภาษาไทยเออไอก็ลืมไปเฉยเลยนะคะ กล่องนี้ก็ยังเป็นถั่ว kidney อยู่นะคะทุกคน ตัวนี้เป็น bulgur bulgur ก็คือเป็นข้าวชนิดหนึ่งนะคะ แล้วว่ามันมีอีกแล้วนะนี่ทุกคน ตัวนี้เป็นเอ่อ röda linser นะคะ ภาษาอังกฤษน่าจะเป็นอะไรนะ ลิน lentil หรืออะไร ไอก็พูดภาษาอังกฤษไม่ถูกแล้วตอนนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นถั่วดำค่ะ svarta bönor ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของสวีเดนด้วยนะคะ ตัวนี้ถั่วดำ แล้วเรามีอะไรอีกในนี้ ตัวนี้ก็เป็น kidney นะคะ ถั่ว kidney แต่เขาเรียกภาษาไทยปนสวีดิชตัวนี้เป็น gröna linser เป็นเป็นเอ่อ lentil ที่เป็นสีเขียวค่ะทุกคน ตัวนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เป็นถั่วออร์แกนิกนะคะ เป็น mix เป็นถั่วต่างๆนะคะ mix ถั่วพวกนี้คือเขาต้มมาแล้วนะคะ แล้วอยู่ในน้ำคือพร้อมใช้พร้อมพร้อมเอาไปประกอบอาหารได้เลย ไม่ต้องเอาไปแช่น้ำไม่ต้องเอาไปต้มอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน อืม ประมาณนั้นนะคะ ข้างในนู้นก็จะเป็นเส้นสปาเกตตี้ค่ะ เป็นเป็นพาสต้าต่างๆนะคะ เออ แล้วมีอะไรอีก มี บะหมี่ค่ะ บะหมี่ที่พี่ขุนเขาซื้อมาตุนไว้ก็จะเป็นบะหมี่ที่แบบไม่ค่อยมีรสชาติอะไรนะคะ อือฮึแล้วก็เส้นอะไรพาสต้งพาสต้าเล็กๆน้อยๆนะคะ ตัวนี้ ก็ตู้นี้ก็ประมาณนี้แล้วก็ตู้นี้นะคะ เป็นตู้สุดท้ายที่อยากจะเปิดให้ดูวันนี้ ตัวนี้คือจะเก็บ ของแห้งที่เป็นที่เป็นของส่วนใหญ่จะเป็นของไอแล้วก็จะเป็นกล่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ทุกคนอย่าตกใจนะ <laughs> ทุกคนมันรกมาก เริ่มจากข้างล่างก่อนเลย ก็คือจะเก็บพวกผ้าปูโต๊ะผ้าเช็ดมงเช็ดมือต่างๆ ซึ่งวันหลังเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่าผ้าเช็ดมือของเราอ่ะมันมีมากแค่ไหน ผ้าปูโต๊ะมีมากแค่ไหนนะคะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นพวก ต่างๆนานานะคะ ที่ไอซื้อมาตุนไว้นะคะ ซึ่งยังไม่ได้เปิดใช้นะคะ มีข้าวสารที่เป็นข้าวเหนียวข้าวสารเหนียว แล้วก็พวกแป้งต่างๆ จะอยู่ข้างในค่ะ จะอยู่ในกระจาดนั้นนะคะ แป้งต่างๆ แป้งข้าวเหนียว แป้งสาลี แป้งข้าวเจ้าอะไรก็ว่าไป แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเก็บกล่องอาหารของไอนะคะ เป็นกล่องข้าวนะคะทำไมถึงต้องแยกของไอของพี่ขุน เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วกล่องที่เป็นกล่องข้าวของไออ่ะมันจะมีกลิ่นที่เป็นกลิ่นอาหารไทยกลิ่นฉุนๆ ซึ่งมันล้างไม่ค่อยออกค่ะทุกคน ข้างบนนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นแป้งที่ไอใช้อยู่ประจำนะคะ ก็จะมีข้าวสาร เพราะว่ามันจะมีข้าวสารที่อยู่ในกล่องใหญ่ แต่พี่ขุนเขาจะชอบแบ่งมาใส่กล่องเล็ก เพื่อสะดวกในการเปิดใช้นะคะ ก็จะมีเห็ดตากแห้งค่ะเป็นตัวนี้เห็ดดำนะคะ ตากแห้ง ข้างในก็จะเป็นเป็นกล่องทั้งหมดเลยค่ะทุกคน กล่องขนมเอยกล่อง ต่างๆที่เราไม่ได้ใช้บ่อยๆก็โยนโยนโยนเข้าไปนะคะ อาจจะไม่ได้ organize มากนะคะ บางอย่างก็ยังไม่ได้มีเวลาจะจัดเก็บมากมายนักนะคะ ทุกคน อือฮึ คือของจุกจิกเยอะมาก ข้างบนนี้ก็จะเป็นชั้นอีกชั้นหนึ่งที่ไอทิ้งของแห้งเข้าไป ตอนสมัยก่อนเนี่ยไอก็จะ organize ดีมากเลยนะคะ แต่ช่วงหลังๆมาที่ไอทำงานมาหนักๆเนี่ย โดยส่วนใหญ่ก็จะทิ้งๆเข้าไปนะคะทุกคน แต่ว่าทุกอย่างมันจะถูกมัดปากถุงก็อยู่ในแพ็กเกจนะคะ อยู่ในอยู่อะไรที่ดีๆอยู่ <laughs> แต่มันไม่เป็นระเบียบแต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะไอใช้อยู่คนเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวจะถึงเวลาที่จะต้อง organize เขาแล้วค่ะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นเห็ดตากแห้งเหมือนกันนะคะอ๋อไอไม่แน่ใจว่ามันเห็ดอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นเห็ดผึ้งที่ไอลองตากดูตั้งแต่ปีก่อนๆนู้นนะคะ ไอคิดว่ามันอาจจะกินไม่ได้แล้วอ่ะ ไอไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรนะ เส้นนะคะต่างๆอยู่ข้างบนนี้ อันนี้ก็จะเป็นหัวไชโป๊หวานหรือเปล่า เนี่ยไอชอบซื้อของมาตุน นั่นแหละวันนี้ไอก็เลยไม่อยากจะออกไปไหนเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไอไปร้านไทยนะไอก็จะซื้อของมาตุนโดยที่แบบไม่ไม่ค่อยได้ทำกิน ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยานางในกระป๋อง แล้วก็เป็นเอ่อ อันนี้อะไรนะเอ่อหน่อไม้ในกระป๋องในน้ำยานางนะคะ ในนี้โอ้ ไอยืดไม่ถึงทุกคนในเตี้ยเดี๋ยวนะ ขอเก้าอี้แป๊บ นะคะอึส โดยส่วนใหญ่ตรงนี้ชั้นนี้มันจะเป็นเป็นเป็นเห็ดนะคะ เห็ดตากแห้งแล้วก็เป็นเส้น เส้นขนมจีนนะคะ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นอะไรที่ไอซื้อมาไว้นานมากแล้ว เป็นเป็นอาจจะปีสองปีแล้วตัวนี้เป็น เป็นกระเพาะปลาค่ะ เป็นกระเพาะปลาตากแห้งนะคะ จาก ของของของประเทศไทยค่ะทุกคน ซึ่ง ถามว่าตัวนี้ซื้อมาตั้งนานแล้ว เพราะว่าตอนนั้นไปดูพี่นินนินน่ะเขาทำกระเพาะปลาแล้วอยากกินแล้วก็เลยไปซื้อมาตุนไว้ ซึ่งน่าจะเกือบสองปีแล้วทุกคน จริง ๆ นะ ซื้อมาน่าจะเกือบสองปีแล้วเราไม่ได้ทำกินเลยอะดูสิ คือ แล้วข้างในอ่ะเดี๋ยวไอ้ต้องเก็บทิ้งนะคะ ข้างในก็จะเป็นพวกขวดโหลต่างๆนะคะ ที่แบบเราซื้อผลิตภัณฑ์มาแล้วเรากินแล้วเราก็ล้างไว้นะคะ แล้วมันไม่ได้ใช้ เดี๋ยวไอ้ก็จะเก็บทิ้งทั้งหมดนะคะ ทุกคนต้อง organize นะคะ แล้วก็ดูซิมีห่อมีมีมีแผ่นปอเปี๊ยะด้วยทุกคนเห็นไหมน่ะ นี่ซื้อมานานมากแค่ไหนไม่รู้อ่ะ โอ้ย โอเค ทุกคนจ๋าแค่นี้ก่อนนะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาทุกคนไปเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตไป จัดเก็บตู้ จะจะเริ่มจัดตู้ตัวนี้ก่อนเลยนะคะ วันนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดจัดออกมาแล้วได้เป็นยังไง เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ทุกคนดูตอนท้ายคลิปแล้วกันเนาะ วันนี้ไอขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนจ๋า นี่คือขวดโหลต่างๆนะคะ แล้วก็กล่องพลาสติกอะไรที่เรา อันนี้เราจะเก็บทิ้งนะคะ ถุงเบ้อเลยค่ะ นี่เลย ถุงใหญ่เลยค่ะ แล้วก็เรา organize สามชั้นนะคะ ก็คือเป็นชั้นชั้นนี้ค่ะ พวกถั่วหลงถั่วเหลืองอะไรเงี้ยก็จะ เอ่อเก็บใส่ขวดโหลนะคะ แล้วก็เอา กล่องขวดโหลที่ใส่พวกแป้งต่างๆ ที่มันไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยเอาออกไปนะคะ แล้วก็จัด organize นะคะ แล้วก็ข้างบนนะคะ ตัวนี้เราก็เอาพวกเส้นต่างๆ ที่เราเปิดใช้แล้วเนี่ยมาใส่ไว้ในกล่องนี้นะคะ ส่วนที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังอยู่ในซองเนี่ยเราก็ยังจะเก็บไว้อย่างนี้นะคะ ทุกคน ข้างในนู้นก็ไอก็เอาขวดโหลทิ้งไว้หมดทิ้งเลยนะคะ แต่ว่าที่เราเห็นอยู่ตรงนั้นมันก็จะเป็น พวกเมล็ดต่างๆอ่ะทุกคน อือฮึเป็นแป้งโกกิ เป็นขนมปังกรอบเป็นเมล็ดถั่วเขียวกระเทาะนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลปึกนะคะ ทุกคนอือฮึข้างบนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์ที่เป็น กะทิแล้วก็เป็น อาหารกระป๋องต่างๆ แล้วก็รวมถึงเห็ดตากแห้งไอย้ายขึ้นมาอยู่ช่องนี้นะคะ โอเค ก็ organize ได้ประมาณนี้ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ โอเค